สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของว่างกันค่ะ ของว่างของเราวันนี้เนี่ยอาจจะต้องมีขั้นตอนในการทำที่ค่อนข้างลำบากแล้วก็ยุ่งยากนิดนึงนะคะ ไม่ถึงกับมาก แต่ว่ารับรองเลยว่ารสชาติที่ออกมาเนี่ยอร่อยแน่นอนค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นปีกไก่ยัดไส้มันบดนะคะ วัตถุดิบเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยปีกไก่ค่ะ เป็นปีกกลางนะคะ 6 ชิ้น ออริกาโน่ค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็จะมีผงปาปริก้านะคะ เป็นผงปรุงรสสำเร็จรูปนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของมันบดนะคะ มันบดก็จะประกอบไปด้วยมันฝรั่งที่เรานำไปต้มจนสุกแล้วนะคะ เราใช้เป็นหัวขนาดกลางค่ะ หรือว่าใช้ประมาณ 200 กรัมก็ได้นะคะ 200 กรัมเนี่ยก็คือมันที่ต้มสุกแล้วนะ ออริกาโน่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือประมาณ 1 ช้อนชา อันนี้สามารถปรับเพิ่มลดได้ตามชอบความเค็มความรสจัดอะนะคะ แล้วก็มีเนยสดรสเค็มหรือว่ารสจืดก็ได้นะคะ ประมาณ 50 กรัม แล้วก็แป้งข้าวโพดเอาไว้สำหรับคลุกตัวไก่ทอดนะคะ วัตถุดิบหลักๆเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลย เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ เราก็ต้องเริ่มจากการเลาะตัวกระดูกไก่ออกก่อนค่ะ การเลาะกระดูกไก่ก็ทำไม่ยากนะคะ เราก็แค่ค่อยๆเลาะเอาเนื้อที่ติดกับกระดูกออก โดยการใช้มีดค่อยๆขูด ค่อยๆ ตัดส่วนที่มันติดกระดูกมากๆออกนะคะ แล้วเราก็แซะๆออกมาประมาณนึง แล้วเราก็สามารถใช้มือเนี่ยลูดออกได้เลยนะคะ ตรงส่วนก้นเนี่ยเมื่อเราลูดมาจนถึงส่วนปลายของปีกไก่แล้วเนี่ยเขาก็จะเห็นกระดูกอ่อนนะ แล้วก็ให้เราใช้มีดเนี่ยสับตรงนั้นได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้ตรง ก้นของปีกไก่เนี่ยมันขาดเป็นรูนะคะ เมื่อเราเลาะกระดูกไก่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้หน้าตาของปีกกลางไก่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหมักตัวไก่กันค่ะ โดยวันนี้เราเลือกหมักเป็นผงปาปริก้านะคะ เป็นผงปรุงรสสำเร็จรูป ซึ่งรสชาติของเขาเนี่ยจะมีความนัวนะคะ แล้วก็มีความเผ็ดปลายๆนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครจะไม่ปรุงด้วยผงปาปริก้าเนี่ยสามารถปรุงเองได้ใหม่ตามชอบนะคะ จะปรุงด้วยน้ำปลาหรือว่าจะปรุงด้วยเกลือก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่สะดวกเลย แต่ ความอร่อยของเราก็คือผงปาปริก้านะคะ เราก็เลยเลือกใช้แบบนี้ค่ะ หมักเขาด้วยผงปาปริก้าแล้วก็ออริกาโน่นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็ขยำให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดีนะคะ แล้วเราก็จะหมักทิ้งเอาไว้อย่างต่ำๆเนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยเราก็จะมาทำตัวมันบดกันค่ะ เราจะต้มมันให้สุกดีเลยนะคะ มันบดเนี่ย ตัวมันฝรั่งเนี่ยถ้าเราต้มจนสุกดีแล้วเราจะสามารถบดเขาได้ง่ายๆด้วยส้อมได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากว่ามันบดค่อนข้างยากเนี่ยนั่นแปลว่าเพื่อนๆต้มมันยังไม่สุกได้ที่นะคะ เราก็จะใส่เนยกับมันลงไปบดพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะว่าความร้อนจากมันฝรั่งเนี่ยจะทำให้เนยของเราเนี่ยละลายได้ง่ายค่ะ ดูจากในคลิปนะคะ เราใช้เป็นการใช้ส้อมบดอย่างเดียวเลย ไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลย เมื่อเราบดมันเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ใส่ตัวออริกาโนแล้วก็เกลือลงไปค่ะ ซึ่งในขั้นตอนนี้สามารถปรุงรสได้เองตามชอบเลยนะคะ บางคนชอบรสจัดรสเค็มจัดก็สามารถใส่เกลือลงไปได้เยอะหน่อยนะคะ แต่แนะนำว่าอย่าให้รสจัดจนเกินไป แต่ก็อย่าให้จืดจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไส้ด้านใน ถ้าจัดเกินไปก็ไม่ดีค่ะ จืดเกินไปก็ไม่อร่อยนะคะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำเขาไปใส่ถุงบีบกันค่ะ นำไก่ที่หมักจนครบเวลาแล้วนะคะ มา แผ่ออกแบบนี้แล้วก็บีบเอาตัวมันบดที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นะคะ ลงไปในตัวช่องว่างแทนตัวกระดูกไก่นะคะ บีบให้แน่นได้เลย แล้วก็จริงๆแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้กลัดกลัดตรงส่วนด้านบนของตัวเนื้อไก่ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่มีไม้จิ้มฟันค่ะ แล้วก็คิดว่ามันคงไม่ได้ทะลักออกมามากสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยไม่ได้กลัดค่ะ เนี่ยนะคะ บีบให้เขาเต่งตึงแบบนี้เลย เป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าใครไม่มีถุงบีบจะใช้ถุงร้อนแทนก็ได้ หรือว่าไม่มีอะไรพวกนี้จริงๆเนี่ย ก็สามารถใช้ช้อนนะคะ ตักตักตักแล้วก็อัดให้มันแน่นได้เลยค่ะ แต่ถ้ามีตัวถุงบีบแบบนี้ก็จะค่อนข้างง่ายนะคะ เมื่อเราบีบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะนำตัวไก่ของเราเนี่ยมาคลุกกับแป้งข้าวโพดก่อนที่จะนำไปทอดค่ะ ถ้าหากว่าไม่มีแป้งข้าวโพดสามารถใช้เป็นแป้งทอดกรอบหรือว่าแป้งมันแทนได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกได้เลยค่ะ คลุกให้ทั่วทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วจากนั้นก็เคาะเอาแป้งออกนิดหน่อยค่ะ เอาแป้งที่มันหนาเกินไปแล้วก็เป็นส่วนเกินเนี่ยออกค่ะ คลุกแบบนี้ให้ทั่วทั้งชิ้นทุกชิ้นเลยนะคะ คลุกแป้งเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาของไก่ยัดไส้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมนำเจ้าปีกไก่ของเราตัวนี้เนี่ยไปทอดกันค่ะ โดยเราจะตั้งกระทะโดยใช้ไฟปานกลางเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันสำหรับทอดลงไปพอประมาณค่ะ รอจนกว่าน้ำมันจะร้อนดีเลยนะคะ เพื่อนๆ เมื่อน้ำมันร้อนดีแล้วเนี่ยเราก็ใส่ไก่ของเราลงไปทอดได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าหากว่าเราไม่กลัดหัวเขา ก็จะมีความมีมันบดไหลออกมาบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ไหลออกมาเยอะมากเกินไปค่ะ แต่จริงๆถ้ากลัดก็จะดีนะคะ ทอดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าเนื้อไก่ของเราเนี่ยเขาจะสุกดีนะคะ ซึ่งใช้เวลาไม่นานค่ะ เพราะว่าเราเลาะเอากระดูกออกไปแล้วนะคะ ก็จะ สุกได้ค่อนข้างง่ายค่ะ ในระหว่างที่เรากำลังกลับด้านเนี่ยให้เราเบามือนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้กัดหัวของปีกไก่ตัวมัน ถ้าหากว่าเราใช้แรงที่เยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะไหลออกมาหมดเลยนะ ทอดมาสักพักหนึ่งนะคะ สีของเขาก็จะเป็นสี แดงๆน้ำตาลแดงแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน แล้วก็สามารถนำไปจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของปีกไก่ยัดไส้มันบดของเราในวันนี้นะคะ เราจะโรยผักชีด้วย โรยหน้าด้วยผักชีนิดนึงเป็นการเพิ่มสีสันให้กับจานอาหารของเรานะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูปีกไก่ยัดไส้มันบดของเราในวันนี้ทำไม่ถึงกับง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินความสามารถของใครเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำดูเพราะว่ารสชาติของเขาเนี่ยค่อนข้างอร่อย ด้านนอกตัวเนื้อไก่ทอดเนี่ยก็มีความกรุบกรอบนะคะ ส่วนด้านในเนี่ยก็มีความ นุ่มละมุนของมันบดถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างลงตัวแล้วก็เข้ากันมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆอยากให้ทุกคนได้ลองทำดูค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ